สวัสดีครับ พบกับโมบอยเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นฮีโร่ตัวใหม่ที่อยู่ในประเภทแท้งนะครับ เรามาซึ่งเราซื้อมาสดๆร้อนๆ เพราะสายฟรีเราก็ต้องใช้แต้มต่อสู้ซื้อนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่สายเติม <laughs> เราเป็นสายประหยัด แล้วครับไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงในตาแรกของแรงเอาละครับเข้าเกมกันมาแล้ว แล้วก็จะไปเลนล่าง ไปเลนล่างกันนะครับ เอา skill แรกก่อนไว้เคลียร์ creep จะได้เวลสองไวๆแล้วก็มาเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าตัวนี้มันเล่นยังไง ผมก็ไม่ได้อ่าน skill อะไรมาก แค่ดูว่าใช้ยังไงก็พอ นี่อันนี้ก็จะเป็นต่อยพื้นสามครั้งนะครับ โอ้ยิงกิ ขี้แรงทะลุทุบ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 นี่อยากจะร้องไห้เลยละสิทุบบุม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 อ่าหนีได้ถ้างั้นโอ้ยเวลสองยังเวลสองยังเนี่ยเมื่อไรจะเวลสองอ่ะเจ้าเลยโอ้บุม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 แม่หยอกหยอกไปก่อนเพื่อนกลับบ้านไปแล้ว <laughs> เข้าปุ๊บเพื่อนกลับบ้านเลยเพื่อนมาน้ำหมดซ่อนอยู่ในกำแพงหรือเปล่าแง่ว่าแล้วจะลาได้ไหมอืมโอ้เพื่อนไม่มาไม่กล้าเข้าเลย <laughs> เข้าแล้วกูออกไม่ได้อะ เอา first blood ซะแล้วงัวจะพุ่งเข้ามามันก็เสียเวลาเปล่า <laughs> ตุ้มตุ้มตุ้มเอ๊เล่นแทงออกของซับแต่เพื่อนไม่มาตายเถอะเราต้องอยู่คนเดียวแบบเงาเงาบอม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 กลัวใช่ไหมล่ะกลัวกลัวแทงละสิอย่าอย่าดึงนะอย่าดึงนะ โอ้ป้อมป้อมกันให้บ้างก็ดีนะเพื่อน ตุ่มสตัน ตูมยกอันติอันติยกยก ไม่รู้เรื่องกดมั่วไปก่อน เอือใครก็ได้ฟ้าป้อมแทนที่ ป้องกันไว้ ข้าจะกลับบ้านไปรีมานา มานาก็เปลือง ใครแวบๆมาแล้วมาแล้ว หัวปลาหมึกไปแล้วจ้าบอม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 แม่ กลัวกันใหญ่กลัวกันใหญ่โอ้ ขี้ห้าร้อยจะเกินไปไหมแม่คุณ โอ้โหโอ้โอ้โอ้ยกเลิกได้ไหม ยกเลิกไม่ได้ เราจะ เอ้า หัวปลาหมึกทะลุกำแพงหน้าไม่ได้ เออเออ สถานการณ์ย่ำแย่แล้วนะครับ คิวก็กลับมาเท่ากันเหมือนเดิม บุมบุมบุมแม่ ต่อไปงั้นแหละ บุมบุมบุมโอ้ย โอ้ยขี่จะแรงไปเกินไปไหม กดเลนจังกดเลนจังเลยแล้วฮะ ดิ มันจะตาย แต่ก็ไม่ตาย นะจ๊ะ เกมตึงทุกเกมเลย ให้เล่นสบายชิวๆไม่ได้มีหรือไง หน้าลางแยกจะไม่ติดเอฟเฟกต์เนาะ งั้นก็คงไม่ถึงสักทีดิ เราดีมันจ้อง ผมปลาหมึกเด้งเลย อือตายเอาตายเอา เอออย่างน้อยก็ได้คืน แค่การเลนก็เต็มที่แล้ว ไม่คิดจะมาอยู่ด้วยกันเลยหรือ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า บัมเออสวย แต่เมื่อกี้โดดเข้าป้อมเขานั้นอะ แน่แน่แน่มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า วับ ทุบทุบทุบบุมบุมบุม บัมบัม สาวของซับ ไม่มีใคร มา รับเงินให้รวยๆก่อนแล้ว หยอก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 ไปงั้นเนี่ย หยอก หยอกเฉยๆ โอ้ไม่คิดว่าจะมาสาม ตีป้อมนี้เพื่อนตีป้อมนี้ เดี๋ยวเข้าไปจ่อยกันป้อมเอง เฮ้ยไม่ใช่เคคีเบง สวย คลิปมาแล้วเราก็ไปเฮ้ย มันจะเจอใครใครสักคน นั่นแน่แน่บุ่ม มีเกาะเต่าเฉยๆนะมีเกาะเต่าเฉยๆนะ เอามาล่ะเอามาล่ะ เอามาล่ะเอามาล่ะเอาให้ยิงให้ยิง ให้ยิงเลยเนี่ยเอาให้ยิง หวางเงี้ยแหละ ใจดีป่ะล่ะใจดีป่ะล่ะ ใจดีก็บ้าแล้วเนี่ย อืม ก็ผมมาแล้วโอ้ ตายเลย ข้า ล้างแค้นให้เพื่อนได้ ล้างแค้น ยอดเยี่ยม บึมบึมบึมแม่ บึมบึม บัมเรียบร้อยยกยกยกให้เพื่อนอือฮืออือฮือ อย่าอย่าให้คนอื่นนะ นั่นแน่ ถอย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  ถอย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  แหมฟลาฟลา มีหัวหมึกแล้วก็เทนะจ้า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  อันติมันต้องคิดอะไรมากกดไปเลย อืมแต่ถ้าเหมือนถ้าจะโดด โดนก็น่าจะได้ ยกอีกรอบนะ ใช่ไหม คิดถูกหรือเปล่า Attack ว้าว แคนเซิลไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย สวยวู้ สวยจัดจัด โอ้ระบายสีแล้วอือไม่ได้ขยับ โอ้ยเพื่อนนะเนาะ ไม่แรงน้ำใจกันอย่างนี้ สู้อยู่สองคน ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามัน มาน้ำไม่มีก็ฆ่ามันไป ตุ่มไม่ถึง ทำไมเพื่อนเจ้าจึงแรงน้ำใจยิ่งนี้ ให้เพื่อนสู้อยู่คนเดียว โทรโทรถัง นั่นแน่มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ว้าว จับยกเลย ไม่สน ไม่สน ไม่สนอะไรทั้งนั้น เอ้ย โอ้ มาแล้วหรือ มาแล้วหรือ อ้าว กดให้แล้วไม่ใช่หรือ บึม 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 อ้าว เพื่อนตาย เพื่อนตายก็ตีป้อม นี่หรอ เราก็มีประโยชน์อยู่นะ มีประโยชน์อยู่นะนี่ เขา เขาน่าจะ จะให้เป็นอมตะเนาะ <laughs> หัว หัว หัวลอยออกมาแล้วนะเนี่ย ไอตัวนั้นยังโดนตัวล่างไงหุ่นยนต์เรายังอยู่ในป้อมอยู่เลย เป็นชื่อฝูง อ๋อหัดทำประโยชน์บ้างสิ โอ้โห ตายหมด ตายหมด หมดแล้วเนี่ย โอ้ย อะไรละน้อนี่ ป้อมก็ต้องกัน เกมนี้มีเมดเล่นคนเดียว เป็นคนเดียวหรือไงฮะ ทำไมคนอื่นเขา เขาไม่โหดเลย นั่น ป้อมแตก ปุ่ม ตายไปซะเถอะ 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 <laughs> ป้อมมันต้องแลกด้วยชีวิตนะหนู รู้เปล่า นั่นน่ะไหน โอ้ แทงเข้านี่วะ นี่มันแทงเข้า บุ้ม อยู่ไหนแล้วล่ะ อยู่ไหนแล้วล่ะ ไหนแล้วล่ะ อยู่ไหนแล้วล่ะ โอ้ ยังเกรียน ตรงไหน ทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวนอกจากซับ ว้าว ซับก็มีประโยชน์ถมไป โอ้ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า บมบมบม หยอกหยอก หยอกแค่นั้นแหละ หยอกเฉยๆ ยิ่งตูมระเบิด โอ้โห โอ้ ตายเลยหรือ แรงอย่างแรง โอ้โห กดออก อื ดูเลือดไหมเนี่ย ดูเลือดไหมเนี่ย เลือดไม่เพิ่มด้วย เอ๊ะถอย ถอยเราอะ ถอยเราอะ เราได้หลอดแล้วเราก็ถอย เฮ้อ ลอยมาหาผมแน่ๆ เออ ตุ่ม ลอยมากับผมยุกนะ อ้าว เป็นกรรมเนี่ย ใช้ตีเล่น ตีเหลือๆ มาแล้วจ้า อย่าเพิ่งจบเกมรอข้าด้วย รอ รอเราด้วย โว้ ข้าหมดแล้ว รอเราด้วย ตุ้ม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 บอม สตันให้นะเนี่ย ตุ้ม จะโดนใครฆ่าก็ไม่รู้ กดมั่วอีตัวไปหมด แล้วครับ ถ้าใครอยากจะซื้อฮีโร่แอสลาสมาเล่นนะครับ ก็ต้องไปหัดเล่นกันนะครับ ไม่ใช่มากดมั่วแบบผม เดี๋ยวจะโดนเพื่อนด่า นี่ นี่ก็ชนะโดยเพื่อนแบกนะ ไม่ได้ว่าชนะโดยตัวเอง อุ้ย แต่เราก็ยังได้ เจ็ดจุดห้า อยู่นะ เราได้ที่สามอ่ะ เอาละครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ so บายบายครับ